โอเคตอนนี้ก็ถึงแล้วแหละโอเคตอนนี้พวกเราลงมาจากเครื่องบินแล้วต่อไปก็ต้องไปซื้อไข่ปลาคาเวียให้แม่เอ่อแล้วว่าแต่อีล่านไข่ปลาคาเวียเนี่ยมันชื่อว่าอะไรนะลองโทรไปถามแม่ดีกว่าว่าอีล่านไข่ปลาคาเวียเนี่ยมันชื่ออะไรโอายใช้ไม้ซื้อแต่ไม่บอกชื่อร้านฮัลโหลแม่อีล่านไข่ปลาคาเวียที่แม่บอกว่าให้ไปซื้อมันคือร้านที่ชื่อว่าอะไรนะ แตงกียวที่บอกไปลูกๆคอาหนเห,ห,หรัคพ่อก็ไปร้านคาวเวียเอกแลนยังไงล่ะเห็นแม่บอกว่าจะไปให้ซื้ออ้าวแต่ว่าพ่อก็อยู่ที่นร้าน,นคาวเวียเอเล่นะคพ่ออกใจหมดเลยมาถึงเร็วจังโอเคลูกๆพวกเราเข้าไปในร้านกันสวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้จะเอาอะไรดีครับ ชื่อร้านเองมันก็เขียนไม่ว่าขายขายปลาคาเวียอย่าบองว่าร้านเองขายส้มตำปูปลาน่ะใช่ครับร้านผมไม่ชื่อว่าคาเวียแลนด์เดนแห่งไข่ปลาคาเวียแต่ร้านของผมก็ขายตำไข่ปลาคาเวียด้วยเหมือนกันนะครับเซ็ตมากมากเลยผมไม่อยากได้ตำไข่ปลาคาเวียผมอยากได้ไข่ปลาคาเวียธรรมดาธรรมดาโอเคครับมีหลายแพ็กเกจให้เลือกเลย มีทั้งแพ็กเกจหนึ่งกรัมสองกรัมสามกรัมสี่กรัมห้ากรัมโอยไปตรงพูดและผมรู้นะว่าคุณจะเอาต่อไปถึงหนึ่งพันกรัมจนผมไม่ต้องซื้ออ่ะโอเคงั้นคุณเลือกได้เลยว่าจะเอากี่กรัมดีคนจนอย่างผมอะ่ะก็ต้องเลือกหนึ่งกรัมอยู่แล้วหนึ่งกรัมเหรอครับไข่ปลาคาเวียขนาดหนึ่งกรัมราคาทั้งหมดสองพันบาทครับ ไอ้เจ้าของร้านนี่เองรอเลยหรือเปล่าเนี่ยใครป้าข้าวเยอะแค่กํเดียวก็ราคาปลาเป็นละสองพันนะผมไม่มีตังเยอะขนาดนั้นหรอกเนี่ยดูสิในกระเป๋าผมมีแค่แบงค์ลอยเองผมไม่ได้มีไปถึงสองพันหรอกอา้าวถ้าคุณไม่มีตงังคุณก็ไปหางานทําสิครับแล้วตอนนี้คุณมีงานอะไรทําครับเออแล้วที่ดีมันพอมีงานอะไรดีๆบ้างไหมเนี่ยถ้าผมอ่ะไม่ยอมกลับวันนี้ผมโดนเมียฆ่าแน่ ก็มีให้เลือกอยู่หลายงานเลยนะครับอย่างงานขายไข่ปลาคาเวียรแบบผมอ่ะได้เงินเดือนโคตรเยอะเลยนะครับเออแล้วเงินเดือนแกมาได้เท่าไหร่ล่ะก็ประมาณห้าแสนนะครับเฮ้ยทำไมเงินเดือนเองมันเยอะจังเลยเนี่ยต้องห้าแสนเลยขนาดฉันเนี่ยทํางานเป็นวิศวกรรมก่อสร้างฉันยังได้เงินแค่ห้าสิบสตางค์เองนะอ้าวคุณไม่รู้เหรอครับ ไข่ปลาคาเวียเป็นไข่ของปลาสเตอร์เจียนซึ่งเป็นปลาพันหายากเลยนะครับแกหยุดพูดเรื่องปลาสเตอร์เจียนนั่นแล้วเหรอบ้านฉันน่ะไม่มีคนมากินปลาสเตอร์เจียนแบบนั้นหรอกมีแต่แม่ฉันนี่นแหละที่มากินปลาสเตอร์เจียนปกติฉันกับลูกสองคนของฉันก็กินแต่ปลาทูนี่แหละมีแต่อีแม่เท่านั้นแหละที่มันกินแต่ปลาสเตอร์เจียนแล้ววันนี้มันก็เลยใช้ฉันมาซื้อไข่ปลาสเตอร์เจียนได้ไงล่ะ ส่วนฉันกับลูกนั่นเหรอก็ปล่อยให้กินปลาทูกันสามคนนะ่ะพูดไปแล้วก็เศร้า